ลาบเทานะครับผมนี่พี่น้อง ลาบเทาหรือลาบสาหร่ายเนาะ วัตถุดิบโอ้โหมีปลา นะครับนี่มีกุ้ง นี่ครับกำลังแกะปลาแกะกุ้ง นะครับผม เดี๋ยวให้แม่กับผู้ช่วยเชฟเนาะ ทำการแกะก่อนนะครับผม แล้วก็มีสาระแหน่ มีถั่วมีมะเขือมีตะไคร้นะครับผมเครื่องเคียงเยอะนะครับผมนี่หัวหอยอีกอืม เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับผมว่ารสชาติหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับผม อ่ะ ตำตำยกยวกก่อน อืมนะครับผม โอเคครับ เนื้อปลาลงไปเนาะเทาลงไปแล้วก็ผัก
แล้วก็หอยเอาพริกกับข้าวคั่วมา
ต่างๆลงไปเนาะ แล้วก็หัวหอยอ่าต่อไปก็จะเป็นพริกข้าวคั่ว
น้ำน้อยโพดเดิน
เนาะ น้ำไม่เยอะหรอ
น้ำพอดี
เติมน้ำอีกได้ไหมหรือว่า
เติมก็ต้องน้ำปลาแดกเลยสุปลาร้าอีก
หรือว่าอย่างเงี้ย เนาะ เนาะ
น้ำมัน
อืม
น้อย
น้ำไม่เยอะก็ไม่ได้ซดน้ำนะลาบเทานะครับผม
เอาอะไรอีก เอาแต่เอา
อืม
น้ำตาลนะจ๊ะตัวนี้มันบ่แม่นข้าวคั่วเด้
เอาบ่
อืม
<laughs> เดี๋ยวจะใส่น้ำตาลลงไปผัดหวานได้เลยเด้
ผิดสูตรเลย อืมอืมอันนี้พริกป่นอืม
ข้าวคั่วอยู่ไหนล่ะ
พริกป่น
ไม่แม่นเบิร์ดหรอบ่ ข้าวคั่วอยู่ในถุงไหนเบิ่งแม่
พริกป่นอืม
นี่บ่อยู่ถุง
อืม
เกือบได้หวาน
พริกป่นข้าวคั่ว
เออเทลง
ปรุงเหมือนลาบทั่วไปเลยเนาะแต่เครื่องเคียงนี่จะเยอะหน่อยนะครับผม เครื่องเคียงเยอะ ชูรส อืม เครื่องเคียงจะเยอะหน่อย
โรยลงเลยข้าวคั่ว
ข้าวคั่วอีกอ่ะเลยใส่ข้าวคั่วลงไป ข้าวคั่วอืม
พอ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 
ครับอืมข้าวคั่ว
หลายแล้ว
อืมอืมอร่อยละ เอื้อมละ
เอาชิมเนี่ยเด็ก
อืมนะมาเดี๋ยวจารย์สุขชิมก่อนน้องก้อนนะช้อน
ช้อนซื้อดิ
เดี๋ยวจารย์สุขขอชิมก่อน
ชิมดู
อืม
โอเคกิน
อืม
อืม
นี่เนาะเป็นตอนอย่างนี้เลยใช่ไหม
อืม
อืม
เดี๋ยวชิมดูก่อน
เดี๋ยวน้ำมันก็ออกนะ
อืม
เป็นจังได
เป็นอะไรบ่พอหยัง
แซ่บบ่
ไม่พอนะ
โอเคละ เมนูเด็ดนะครับวันนี้ผัดปลาไหล แกงคั่วหนูลาบเทาโอ้โหนี่เมนูเนาะ ไปเดี๋ยวกินข้าวด้วยกันนะครับผมไป ไปกินข้าวครับกินข้าวเด็กๆมาพวดกินข้าว ไป เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะครับผม นี่เนาะ กินข้าวเมนูมื้อเย็นนะครับ กินข้าว เร็วนะครับ ผมอยู่บ้านเนาะ
ไปเข้าเลย
อันนี้ลาบเทา
แมวทางนี้
อืม
แมวมานั่งกับปู่ พ่อเอาข้าวไปให้ปู่
อันนี้ลาบเทา
อืม
มาในใต้ถุน
แต่เขาปุ่นเอามาจากไหนเนี่ย ก็ไปเอาถ้วยมาตั้งแต่กี่โมง
ไปเอาถ้วยมาลูกไป
ลาบเทาก็อร่อยนะครับผมโอ้สุดยอดเลยเมนูอีสานบ้านเฮาเนาะ ลาบเทา
ที่นางจะอิ่มอีก
ฮะ
อืม
ไม่ต้องไปหรอกเนาะตลาดเนาะ
ไม่ตลาดเลย
สุดยอด
เนาะเราไปเนาะ แล้วก็ยายนั่งกินข้าวอยู่
โอเคครับผม
ว่ามันอะไร
เราก็จะขอฝากเป็นตัวนี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe จำจบด้วยครับผมคลิปนี้ต้องขอกล่าวว่าสวัสดีครับ
บ๊ายบาย